สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสงัดบ้าแบบดี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ขอรายงานสภาพการจราจรด้วยอากาศยานไร้คนขับ ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาดังนี้ ถนนพระรามสอง ช่วงกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสอง ขาเข้าขาออก รถมีปริมาณปานกลางเคลื่อนตัวได้ดี ไม่มีอุบัติเหตุในเส้นทาง ช่วงจุดกลับรถกิโลเมตรที่ หกสิบเก้า รถเคลื่อนตัวได้ดี ไม่มีอุบัติเหตุ ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองกิโลเมตรที่ หกสิบเจ็ด ไม่มีซ่อมสร้าง รถเคลื่อนตัวได้ดี ถนนบายพาสภูธรจังหวัด ปากท่อสายเก่า รถมีปริมาณน้อยเคลื่อนตัวได้ดีตามสัญญาณไฟจราจร ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำวัดพวงมาลัย ไม่มีรถจอดเสียหรืออุบัติเหตุในเส้นทาง ถนนสมุทรสงครามบางแพเส้น สามสองห้า มีรถปริมาณปานกลางเคลื่อนตัวได้ดี ไม่มีอุบัติเหตุในเส้นทาง ไม่มีซ่อมสร้าง ถนนทางเข้าเมืองและรอบตลาดแม่กลอง ตลาดร่มหก ที่มีนักท่องเที่ยวมาดูรถไฟ และไหว้พระหลวงพ่อบ้านแหลม รถมีปริมาณปานกลาง ได้กำหนดจุดจอดรถบัสขนาดใหญ่ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดป้อมแก้ว ส่วนรถขนาดเล็กเข้าจอดลานวัดเพชรสมุทรและถนนด้านใน มีเจ้าหน้าที่จราจร อาสาจราจร อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ด้านการจราจรทางน้ำ มีเรือข้ามฟากระหว่างฝั่งแสงวนิชกับตลาดแม่กลอง ไม่มีอุบัติเหตุทางน้ำหรืออุปสรรคทางน้ำแต่อย่างใด ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ